แมลงสาบหายเกลี้ยงแค่ใช้เม็ดพริกไทย สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม วันนี้พัดมีดอกงามๆ มาฝากเจ้า <laughs> มีเรื่องราวของสมุนไพรตวยเน่อ บ่ใจ้แค่ดอกงามๆ เผอิญว่าเจอดอกสวยๆ แบบนี้ก็เลยเอามาฝากเนาะ พัดมักจะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการใช้สมุนไพรมาบอกคุณผู้ชม รวมถึงเรื่องราวต่างๆ ตี้เกี่ยวกับภายในบ้านของเฮา ในครัวเรือนของเฮาแบบเนี้ยเจ้า เป๋นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยตี้หลายๆ ท่านอาจจะบ่ฮู้เนาะ วันนี้มีเกร็ดดีๆ มาบอกเช่นเคยเจ้า ท่านใดในครัวเรือนของเฮา ยิ่งในครัวเนาะ มีแมลงสาบพลุกพล่านพ่องก่อเจ้า โอ้ย หลายๆ บ้านนั้นบ่ฮู้จะเยียะจาใดเจ้า ใช้เคมีนั่นก็คือใช้ยาฉีดอะเจ้า ฉีดพ่น เพื่อที่ว่าจะกำจัดมันออกไป แต่มันก็ยังมาอยู่เจ้า มันบ่หายขาด มันบ่ถาวรเนาะ วันนี้พัดมีสูตรเด็ดๆ เคล็ดบ่ลับมาบอกเจ้า โดยเฮาจะใช้ นี่เลย นั่นก็คือเม็ดพริกไทยเจ้า พริกไทยแบบนี้แหละ ท่านใดตี้มีปัญหาเรื่องแมงสาบมาก่อกวนในครัว ในห้องเก็บของแบบนี้เนาะ ลองใช้เม็ดพริกไทยแบบนี้ผ่อเจ้า เอาไปวางเลย เอาไปวางไว้เป๋นจุดเป๋นจุด วางเม็ดเป๋นเม็ดเป๋นเม็ดแบบนี้เจ้า วางวางวางไว้เลย แมงสาบจะบ่เข้ามาเลยเจ้า เพราะว่าความฉุนของพริกไทยเนาะ มันจะหนี มันจะหายไปเลยเจ้า อันนี้พัดทำของพัดเลยเน่อ ขอบอกก่อน พัดจะเอาวางไว้เป๋นจุดเป๋นจุดเจ้า ต๋ามในครัวเนาะ ตรงไหนบริเวณไหนตี้มันจั้งเข้ามานี่ลองไปวางผ่อเต๊อะ มันจะหายไปเลยเจ้าคุณผู้ชม หายแบบถาวรเลย จะบ่เข้ามาเลย เอาไปวางไว้จุดไหน บ่มีแน่นอนเจ้าแมลงสาบนี่นะ เฮาเป๋นอะหยังตี้หันแล้ว เอ้ย ขนลุกขนชันเนาะ บางท่านนี่ร้องกรี๊ดเลยเจ้า หันแมงสาบนี่นะ กำจัดได้ง่ายๆ เจ้า โดยตี้บ่ต้องไปทำร้ายชีวิต บ่ต้องไปเข่นฆ่าเปิ้นเนาะ เฮาใช้แค่เม็ดพริกไทยไปวางจุดตี้แมงสาบมันเดินผ่าน หรือว่าในครัวของเฮาบริเวณไหนตี้เดินผ่านนักๆ หรือว่าเข้ามาชุมนุมกั๋นนักๆ อะ แมงสาบมันจะเข้ามาต๋อนก๋างค่ำก๋างคืนนี่เยอะมาก เอาเม็ดพริกไทยนี่แหละเจ้าไปวางเลย วางวางไว้เป๋นจุดเป๋นจุดเลย จะหายไปเลยเจ้าแมงสาบ อันนี้เป๋นเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ ตี้พัดอยากจะมาบอกคุณผู้ชมเนาะ